สวัสดีค่ะ Khajee Channel นะคะ วันนี้นะคะพี่ขจีจะมาให้สามเทคนิคนะคะสามวิธีทำอย่างไร ให้ของเราขายดีแม้ว่าของจะเหมือนเหมือนกันนะคะนะไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะก็คือหนึ่งเราจะต้อง customer relationship แหละก็คือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกค้าก่อนคือทำให้ลูกค้าไว้ใจเชื่อใจทำยังไงอย่างเช่นถ้าคุณขายเป็นพวกรองเท้าออนไลน์เอารองเท้าแบรนด์เนมรองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ยใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคุณก็ต้องมีการปฏิสัมพันธ์ในเพจบ่อยๆทำให้ลูกค้ารู้สึกเชื่อใจเช่นอาจจะมีรีวิวรีวิวเนี่ยอาจจะโอเคปกติอยู่แล้ววีรีวิวการส่งเร็วส่งชัวร์หรือว่าคุณอาจจะทำแบบ เป๊ะๆอ่ะเป็นแบบทุกสัปดาห์เช่นจันทร์พุธศุกร์จะมีรอบของการส่ง อี เอ็ม เอส นะให้ลูกค้าเห็นไปเรื่อยๆต่อเนื่องเงี้ยค่ะลูกค้าจะรู้สึกโอเคเฮ้ยเออเพจเนี่ยเชื่อถือได้เว้ยมีการส่งตลอดถึงแม้ว่าออเดอร์เราจะยังน้อยอยู่ยังไม่เยอะใช่ไหมคะเราก็ถ่ายแพ็คเราจะส่งกล่องเดียวเราจะส่งสามกล่องก็ช่างอ่ะถ่ายไปก่อนให้ให้คนเห็นว่าเฮ้ยมันมีการเคลื่อนไหวนะมีตลอดนะมีรีวิวตลอดหรือว่าบางทีอะค่ะในช่วงของความ ไว้ใจเชื่อใจสร้างความสัมพันธ์เนี่ยบางทีใน Line แชทอะค่ะมันก็จำเป็นที่เออเราอาจจะเออเขาเรียกลูกค้าอาจจะถามเยอะนะบางทีเราตอบเองอาจจะรำคาญอะไรเงี้ยก็จำเป็นจะต้องชวนคุยไปก่อนมันมันมีทั้งหมดแหละค่ะที่ว่าทั้งปิดได้แล้วก็ปิดไม่ได้นะคะแต่ก็เข้าใจว่าเขาเรียกจิตวิทยาในการคุยทำให้ลูกค้าเชื่อใจเราอะค่ะมันก็จำเป็นที่จะต้องสร้างความสัมพันธ์ก่อนนะแต่ถ้าองค์รวมที่อยู่ในเพจอะค่ะหลักๆเลยนะการขายเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณโพสต์รูปสินค้าวิธีการใช้อย่างเดียวมันไม่พอหรือรีวิวอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอบางทีคุณก็ต้องให้แบบ how to ด้วยเช่น รองเท้าแบบไหนที่ใส่แล้วนุ่มสบายหรือวิธีการรักษาความสะอาดรองเท้าส้นสูงอย่างไรให้อยู่กับเราไปนานๆเงี้ยคือบางทีคุณไม่ใช่ขายอย่างเดียวเป็น hard sell นะบางทีคุณต้องสอดแทรกการให้ความรู้ไปด้วยค่ะแบบว่าเออมันมันมันใช้ยังไงมันมันทำความสะอาดยังไงหรือวิธีการรักษาเท้าคู่สวยของคุณให้เรียวใส่รองเท้าแบบไหนที่ไม่เป็นกล้ามขึ้นตรงขาอะไรแบบเนี้ยคุณให้ how to ไปเรื่อยๆสลับกับการขายสลับกับการรีวิวหรือบางทีคุณก็ทำเป็นแฟชั่นวิดีโอก็ได้นะคะถ้าสมมติคุณขายรองเท้าใช่ป่ะอันนี้อันนี้คือพูดแบบภาพรวมนะลองเอาเทคนิคไปใช้นะคะแบบว่าคุณอาจจะทำเป็นแฟชั่นวิดีโอคือเออใส่ให้ดูกับชุดนั้นชุดนี้หลายๆโอกาสอย่างตอนนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้คุณก็อาจจะใส่ถ่ายในบ้านทำเป็นไลฟ์สไตล์หรือหน้าบ้านหรือร้านกาแฟใกล้ๆบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมันจะทำให้สินค้าเนี่ยดูแบบมีการใช้จริงแล้วลูกค้านึกภาพออกเลยว่าอ๋อเวลาเขาใส่ไปกับเท้าเขาแล้วมันจะดูเป็นยังไงมันทำให้สินค้าดูมีชีวิตแล้วก็น่าซื้อมากขึ้นเนาะนะคะข้อสองนะส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าสินค้ามันเหมือนกันใช่ป่ะแต่ให้คนมาซื้อเราเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้านะคะจะซื้อเพราะว่าถูกชะตาถูกเคมีมีความเชื่อใจนะคะอย่างที่บอกก็คือเนี่ยแหละ ถูกชะตาส่วนใหญ่มันจะอยู่ในแชทแล้วล่ะ ก็คือการที่แม่ค้า ถ้าสมมติคุณมีแอดมินเยอะๆใช่ปะคุณก็ต้องเหมือนกับ train แอดมินบางทีแอดมินนะคะเข้าใจเขาต่อวันละสองสามร้อยแชทสมมติสมมติว่าที่สำหรับในองค์กรสเกลที่ใหญ่ใช่ปะเขาอาจจะไม่มีเวลามานั่งเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะด้วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าสำหรับร้านค้าที่ขายไม่ดีหรือว่าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่แล้วขายเองไงจำเป็นจะต้องเอาใจใส่ลูกค้าชวนคุยหรือว่าอะไร ถ้าลูกค้าเขายังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรก็อาจจะแบบว่าไว้มาดูใหม่นะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยววันที่แปดเดือนแปดมีโปรโมชั่นนะคะ หรือสิ้นเดือนลองมาดูอีกทีก็ได้นะคะ คือให้คุณนึกสภาพเหมือนกับว่าคุณขายของตามห้างอะนึกออกปะที่ว่าบางทีมันก็มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาทั้งซื้อได้บ้างปิดการขายไม่ได้บ้างเนี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าทำยังไงให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าคุณอะโอเพนเขาอะเปิดใจคือสบายๆไม่ต้องแบบรู้อยู่ว่าร้อนเงินอยากปิดการขายได้ แต่ว่าแบบบางทีการขายที่มันเข็นเคี้ยวเคี้ยวฟันนะคะ มันทำให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัดแล้วก็ทำให้ไม่ซื้อทำให้การซื้อยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามชวนคุยโน้มน้าวอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ ถ้าลูกค้ารู้สึกถูกชะตาปุ๊บเนี่ยบางทีสินค้าเหมือนกันนะลูกค้าก็จะซื้อกับคุณนะคะ ข้อที่สามก็คือเข้าใจสินค้าตั้งใจดีนะคะ แล้วก็ทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกับลูกค้าอ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมติถ้าคุณขายยาอาหารเสริมลดความอ้วนเนี่ยคุณอาจจะมีคำถามที่ยิงเข้าไปประมาณว่า พี่เคยลดมาหลายวิธีแล้วใช่ไหมคะ เหมือนหนูเลยพี่หนูอะลดน้ำหนักมาห้าปีแล้วพี่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งพี่ <coughs> ล้มยังไงล้มเหลวตลอดพี่จนหนูมาเจอนี้ คือเราต้องพยายามเข้าใจจิตวิทยาของลูกค้าว่าบางทีลูกค้าที่เขา กินยาลดความอ้วนหรือมีความเขาเรียกพยายามที่ลดน้ำหนักอะค่ะ แน่นอนหลายๆครั้งมันจะล้มเหลวนึกออกไหมเราเรารู้เราก็เคยเป็น เพราะฉะนั้นเราใช้จิตวิทยาตัวเนี้ยในการคุยกับลูกค้าว่าอ๋อพี่ล้มเหลวเหรอคะหนูก็เคยเป็นพี่เนี่ยแต่หนูว่าสุดท้ายหนูมาจบที่ตัวนี้เลย ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็นพวกอะค่ะหรือถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เองอะเราขายเองอะเราก็ตอบเขาไปอย่างนี้ว่าเนี่ยเราก็เคยมาก่อนนะคะเนี่ยกินตัวนั้นอุ้ยตัวเนี้ยพี่หนูกินแล้วปวดประสาทเหมือนกันเลยปวดหัว เหมือนกับที่ลูกประสบการณ์เดียวกับลูกค้าทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าเอ้ยเป็นพวกเดียวเขาเลยเจอมาเหมือนกันทำให้เขา trust พอ trust ปุ๊บเขาไว้ใจพอไว้ใจมันก็นำมาซึ่งการอยากซื้อค่ะนะคะอันนี้เป็นแบบจิตวิทยาเบื้องต้นง่ายๆนะคะที่คุณลองเอาไปปรับกับการขายของคุณดูนะใช้ได้ work นะคะแล้วก็จะสามารถทำให้คุณปิดการขายได้มากขึ้นจากสิบเคสอย่างเงี้ยจากปกติปิดได้สามเนี่ยอาจจะปิดได้หกเคสซึ่งมันทำให้ยอดขายเนี่ยเป็น double เลยนะนะคะสำหรับใครนะคะหรือว่าองค์กรไหนนะคะที่แบบว่าเจ้าของแบรนด์ไหนที่อยากให้จีไปสอนขายตัวแทนนะคะก็สามารถทักไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะคะแอดขจีหนึ่งแปดห้านะคะก็มีหลักสูตรในการสอนตัวแทนในการปิดแชทปิดการขายอย่างไรในไลน์แชทอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเพิ่มยอดขายมากขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับใครนะที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปนะคะที่ อยากจะเรียน ปิดแชทนะคะปิดการขายในออนไลน์นะคะแชทให้ได้มากขึ้นนะคะก็ทักไลน์แอดได้เลยนะคะตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่หรือว่าแคปวิดีโอนี้มาก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ